องค์การอนามัยโลกเตรียมบรรจุสารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่ใช้กันอย่างแพร่หลายอย่าง แอสปาร์แตมเป็นหนึ่งในสารที่อาจก่อให้เกิดมะเร็ง สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าองค์การอนามัยโลก World Health Organization เตรียมบรรจุสารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่ใช้กันอย่างแพร่หลายอย่าง แอสปาร์แตมเป็นหนึ่งในสารที่อาจก่อให้เกิดมะเร็ง ในเดือนหน้าโดยแอสปาร์แตมนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มมากมาย ตั้งแต่น้ำอัดลม น้ำผลไม้ไปจนถึงหมากฝรั่งปราศจากน้ำตาล จะถูกบรรจุเข้าในรายการ สารที่อาจก่อมะเร็งในมนุษย์เป็นครั้งแรกหลังมีการเผยแพร่ผลงานวิจัยเกี่ยวกับโรคมะเร็ง และประเมินอันตรายของสารให้รสหวานทดแทนน้ำตาล โดยองค์การระหว่างประเทศเพื่อการวิจัยโรคมะเร็งหรือ ไอ เอ อาร์ ซี ขององค์การอนามัยโลกที่เสร็จสิ้นในเดือนมิถุนายน อย่างไรก็ตามในรายงานไม่ได้มีคำแนะนำเกี่ยวกับปริมาณแอสปาร์แตมที่ปลอดภัยต่อร่างกาย ขณะเดียวกันแหล่งข่าวระบุว่าการบรรจุแอสปาร์แตมเป็นหนึ่งในสารที่อาจก่อให้เกิดมะเร็ง มีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นให้เกิดการวิจัยมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อช่วยให้หน่วยงานกำกับดูแลผู้บริโภคและผู้ผลิตได้ข้อสรุปที่ชัดเจนร่วมกันตลอดจนสร้างแรงกดดันให้กับผู้ผลิตให้ปรับปรุงสูตรหรือเปลี่ยนมาใช้สารชนิดอื่นเพื่อความปลอดภัย ทั้งนี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับสารแอสปาร์แตมมากมาย เมื่อปีที่แล้วการศึกษาในฝรั่งเศสที่เก็บข้อมูลของผู้ใหญ่หนึ่งแสนคนพบว่าผู้ที่บริโภคสารให้ความหวานแทนน้ำตาลในปริมาณมาก ซึ่งรวมถึงแอสปาร์แตม มีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งมากกว่าผู้ที่บริโภคสารเหล่านี้ในปริมาณที่น้อยกว่า และการศึกษาในอิตาลีช่วงต้นคริสตทศวรรษที่ สองพัน ระบุว่าโรคมะเร็งที่พบในหนูมีส่วนเกี่ยวข้องกับสารแอสปาร์แตม